สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอโครงงานการพัฒนาผลิตภัณฑ์ขนมกลีบบัวแก้วนะคะ อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานได้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธนวิทย์ลายิ้มค่ะ อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานร่วมได้แก่อาจารย์ณัฐพลเวียงสิมมา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเอื้อมฟ้านาคโต และผู้ช่วยศาสตราจารย์ชูภักดิ์แพงไทยสงฆ์ค่ะ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพค่ะ
รายชื่อสมาชิกในกลุ่มนะคะ ประกอบด้วย หนึ่ง นางสาวกนกวรรณ แก้วกำยาน สอง นางสาวจุฬาคำภักดี สาม นางสาวดุสิตากิติยิ่งโสภณ สี่ นางสาวจนิสตาบุญประเสริฐ บทนำ
ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาวิกฤตโรคโควิด สิบเก้า ทำให้โลกของเราเกิดการเปลี่ยนแปลงในหลายด้าน ซึ่งหนึ่งในนั้นคืออุตสาหกรรมอาหาร การเลือกวัตถุดิบที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และกระแสรักโลก การสร้างค่านิยม การรักษาสิ่งแวดล้อมยังเป็นปัจจัยในการตัดสินใจของผู้บริโภค เพื่อมองหาผลิตภัณฑ์หรือวิธีการที่จะใช้วัตถุดิบในการประกอบอาหารให้คุ้มค่าจากวิกฤตการณ์ของโลกนั้น ทางคณะผู้จัดทำได้มองหาพืชผักสมุนไพรที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ และดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองโดยไม่ต้องอาศัยคนดูแล เพื่อนำมาต่อยอดในการทำอาหารให้ตอบโจทย์ตามเทรนด์อาหารเพื่อสุขภาพ และกระแสรักโลกในปัจจุบัน ซึ่งดอกบัวนั้นปลูกได้ง่าย หาได้ทั่วไป ประเทศไทยเรามีการใช้ดอกบัวในการนำมาบูชาไหว้พระ เป็นหลักไม่นิยมนำมารับประทาน ดอกบัวนั้นมีคุณประโยชน์มากมาย อาทิเช่น บำรุงหัวใจ บำรุงครรภ์ ทำให้คลอดลูกได้ง่าย ในเรื่องของการนำมาใช้เป็นยาทางด้านเภสัชวิทยา พบว่ามีสารที่เป็นตัวยาสำคัญ มีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะ ส่งเสริมสลายตัวไขมัน สามารถรักษาไขมันในตับ และส่งเสริมการไหลเวียนโลหิต ทางผู้วิจัยได้ลองศึกษาดอกบัวทำให้พบว่ามีใยอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ช่วยดักจับไขมัน ควบคุมระดับน้ำตาล ลดการดูดซึมของน้ำตาล เหมาะกับตัวขนมที่มีการใช้น้ำตาลเป็นส่วนประกอบหลัก ดังนั้นผู้วิจัยได้นำดอกบัวหลวงมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ขนมกลีบบัวแก้ว เพื่อเป็นทางเลือกให้ผู้บริโภคที่ชอบทานขนมไทย แต่ยังให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพตนเองอีกด้วย
วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษากระบวนการผลิตที่เหมาะสมของผลิตภัณฑ์ขนมกลีบบัวแก้ว สอง เพื่อศึกษาแนวโน้มการดำเนินธุรกิจของผลิตภัณฑ์กลีบบัวแก้ว วิธีการทดลอง วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตขนมกลีบบัวแก้วนะคะ หนึ่ง บัวหลวงสายพันธุ์สัตบุตร สอง คลอโรฟิลล์ใบเตย สาม น้ำตาลยี่ห้อมิตรผล
วิธีการทดลองนะคะ การศึกษากระบวนการผลิตขนมกลีบบัวแก้วนะคะ เราวางแผนการทดลองแบบ Factorial in อาร์ ซี บี ดี นะคะ เป็นจำนวน แปด ตัวอย่าง ดังตารางค่ะ ซึ่งการศึกษาระยะเวลาในการต้มกลีบบัวนั้นมี สอง ระดับคือ หนึ่ง นาทีและ สอง นาที ปริมาณน้ำตาลทราย สอง ระดับ หนึ่งร้อย กรัม และ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ปริมาณคลอโรฟิลล์ใบเตย สอง ระดับคือ หนึ่ง กรัม และ สอง กรัมค่ะ ขั้นตอนการทำขนมกลีบบัวแก้วนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะดึงกลีบบัวออกมาล้างทำความสะอาด ขั้นตอนที่สอง กลีบบัวที่ล้างแล้วนะคะ จะนำมาซอยเป็นเส้นๆ หลังจากนั้นนำมาต้มในระยะเวลาที่เรากำหนดเอาไว้ สอง ระดับนะคะ บีบน้ำออกค่ะ เสร็จแล้วเราเอาน้ำตาลทรายกับกลีบบัวที่บีบน้ำออกแล้วมาคลุกเคล้าให้เข้ากันในกระทะนะคะ จึงเปิดไฟแล้วก็ผัดจนเริ่มงวด จึงใส่คลอโรฟิลล์ใบเตยลงไปค่ะ เมื่อสีของคลอโรฟิลล์ใบเตยเนี่ยกระจายทั่วดีแล้วนะคะ เราก็จะตักใส่ถ้วยพิมพ์แล้วก็นำเข้าเตาอบค่ะ ต่อไปเราจะมารับชมขั้นตอนการทำคลอโรฟิลล์ใบเตยและการทำขนมกลีบบัวแก้วนะคะ
ทดสอบทางประสาทสัมผัสนะคะ หนึ่ง แบบทดสอบทางประสาทสัมผัสด้วยวิธี Nine Point Hedonic Scale Scoring Test สอง อุปกรณ์ทดสอบ เช่น ถ้วยพลาสติก ถาดรอง อุปกรณ์ที่ใช้ทดสอบความเป็นไปได้ในการประกอบธุรกิจ แบบสอบถามความพึงพอใจของผู้บริโภคต่อผลิตภัณฑ์ขนมกลีบบัวแก้ว เครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติ โปรแกรมคอมพิวเตอร์สำเร็จรูป เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติ หนึ่ง ศึกษาปริมาณที่เหมาะสมในการผลิตขนมกลีบบัวแก้ว โดยใช้แปดตัวอย่างจากความแตกต่างของคลอโรฟิลล์ใบเตย น้ำตาลทรายขาว และเวลาในการใช้ความร้อน ทำการทดสอบทางประสาทสัมผัสด้วยวิธี Nine Point Hedonic Scale Scoring Test ด้านลักษณะ ปรากฏ สี กลิ่น รสชาติ เนื้อสัมผัส และความชอบโดยรวม สอง ศึกษาความเป็นไปได้ในการประกอบธุรกิจผลิตภัณฑ์ขนมกลีบบัวแก้ว โดยใช้แบบทดสอบความพึงพอใจของผู้บริโภคที่มีต่อผลิตภัณฑ์
ผลการทดลอง หนึ่ง เพื่อศึกษาปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อคุณภาพขนมกลีบบัวแก้ว ศึกษาปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อผลิตภัณฑ์ขนมกลีบบัวแก้ว วางแผนการทดลองแบบ Factorial Design in อาร์ ซี บี ดี จำนวน แปด ตัวอย่าง การศึกษาระยะเวลาในการต้ม สอง ระดับคือ หนึ่ง นาทีและ สอง นาที ปริมาณน้ำตาลทราย สอง ระดับคือ หนึ่งร้อย และ หนึ่งร้อย กรัม ปริมาณคลอโรฟิลล์ใบเตย สอง ระดับคือ หนึ่ง และ สอง กรัม ด้วยวิธี Nine Point Hedonic Scale Scoring Test ด้านลักษณะปรากฏสี กลิ่น รสชาติ เนื้อสัมผัส ความชอบโดยรวม โดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารจำนวน สิบสอง คน เพื่อนำมาวิเคราะห์หาค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ตารางที่ หนึ่ง ผลการทดสอบทางประสาทสัมผัส ผลิตภัณฑ์ขนมกลีบบัวแก้ว สรุปได้ว่าตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ขนมกลีบบัวแก้วได้รับการยอมรับมากที่สุดคือ กลุ่มตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่สอง โดยนักผู้เชี่ยวชาญในการยอมรับเกือบทุกด้าน ดังนี้ด้านลักษณะปรากฏสีกลิ่นรสชาติเนื้อสัมผัสความชอบโดยรวมอยู่ที่ แปดจุดศูนย์ศูนย์ แปดจุดศูนย์ศูนย์ หกจุดเก้าสอง เจ็ดจุดห้าศูนย์ เจ็ดจุดเจ็ดห้า เจ็ดจุดแปดสาม ตามระดับ ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ชอบมากและชอบปานกลาง สรุปผลจากการศึกษาปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อคุณภาพผลิตภัณฑ์ขนมกลีบบัวแก้ว ด้วยการวางแผนการทดลองแบบ Factorial Design in อาร์ ซี บี ดี จำนวน แปด ตัวอย่าง มีปัจจัยร่วมคือระยะเวลาในการต้มกลีบบัว ปริมาณน้ำตาลทราย และปริมาณคลอโรฟิลล์ใบเตย ด้วยวิธี Nine Point Hedonic Scale Scoring Test ด้านลักษณะปรากฏ สี กลิ่น รสชาติ เนื้อสัมผัส และความชอบโดยรวม โดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารจำนวน สิบสอง คน พบว่าผู้เชี่ยวชาญให้การยอมรับตัวอย่างที่สอง คือระยะเวลาในการต้มกลีบบัว หนึ่ง นาที น้ำตาลทรายขาว หนึ่งร้อย กรัม และคลอโรฟิลล์ใบเตย สอง กรัม ดังนี้ด้านลักษณะปรากฏและสี ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ แปดจุดศูนย์ศูนย์ อยู่ในเกณฑ์ชอบมาก ด้านกลิ่น ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หกจุดเก้าสอง อยู่ในเกณฑ์ที่ชอบปานกลาง ด้านรสชาติ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าศูนย์ อยู่ในเกณฑ์ที่ชอบมาก ด้านเนื้อสัมผัส ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า อยู่ในเกณฑ์ชอบมาก ด้านความชอบโดยรวม อยู่ในค่าเฉลี่ย เจ็ดจุดแปดสาม อยู่ในเกณฑ์ชอบมาก จากการศึกษาแนวโน้มทางการตลาดในการประกอบธุรกิจของผลิตภัณฑ์ขนมกลีบบัวแก้วโดยใช้แบบสอบถามความพึงพอใจของผู้บริโภคที่มีต่อผลิตภัณฑ์ขนมกลีบบัวแก้ว พบว่าผู้บริโภคตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์ขนมกลีบบัวแก้ว คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้า ซึ่งมากกว่าไม่ซื้อที่คิดเป็นร้อยละ สิบห้า ผู้บริโภคส่วนใหญ่เลือกตราผลิตภัณฑ์รูปแบบที่หนึ่ง คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเก้า ผู้บริโภคส่วนใหญ่เลือกบรรจุภัณฑ์รูปแบบที่หนึ่ง คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเก้า ผู้บริโภคเลือกราคา ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า บาท คิดเป็นร้อยละ สี่สิบแปด ผู้บริโภคคิดว่าราคาเหมาะสมกับประโยชน์และคุณภาพ คิดเป็นร้อยละ หกสิบเอ็ด ผู้บริโภคคิดว่าประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อทางอินเทอร์เน็ต คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้า กิจกรรมส่งเสริมการขายเหมาะสมกับช่องทางออนไลน์ คิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่ การส่งเสริมการขายที่เหมาะสมที่สุดคือ การจัดให้ชิมก่อนซื้อ คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเก้า
ต่อไปจะเป็นรูปตัวอย่างผลิตภัณฑ์ของเรา